สบายดีพี่น้องยามเช้าเด้อจ้ามื้อนี้อ้นก็สิได้ออกเมื่อเซโนแล้วพี่น้อง ออกเมื่อก็จักโมงอะตอนนี้ แปดเก้าโมงแล้วก็จะ ตอนนี้ก็แปดโมงสี่ครึ่งแล้วล่ะพี่น้อง อ่าแม่บ่าวแพนเพิ่นก็ได้เอา มักเพชรก็เก็บแต่มื้อนั่นพุ่นแหละพี่น้องมี ผัก ผักอิหยังเนาะลืมเลยผักปังพี่น้อง แล้วก็มักเพชรทั้งหลุมพุ่นแล้วก็มะเขือ อันนี้ก็ต้นดอกไม้ขออันชาวบ้านตอนไปซื้ออัน น้ำปั่นกินพี่น้องก็มีเขาให้ประมาณเศร้ากิโลแหละพี่น้อง มีเขาเมื่อให้กินแน่ เอาเขาให้พร้อม แม่จีนี่ก็เมื่อก่อนเด้อจะเมื่อน้ำลังเด้อ
สบายดีพี่น้อง ให้เพิ่นเมื่อก่อนสีเมื่อน้ำล้างค่ะเบิ่งอันนั้นลูกแล้วเฮือนมุงเฮือนแล้วสะก่อนคันบ่มีหยังสืบสืบต่อกับสิลงมาหาอ้นใหญ่เด้อจ้า
เบิ่งสถานการณ์ก่อนแหละ
คันเขายัง คันแม่นเขายังเฮ็ดบ่ทันแล้วก็สิอยู่ซอยเรียกเขาซอยเอาอีเป้นี่ล่ะ
ปูเป้เอ้ย
มาซอย ซอยเป็นกำลังใจให้เขา
ปูเป้
เอาต้นนี้ร้อนนี่ลูก ไปเข้ามา
สบายดี หาแม่เลยได้เข้าใกล้ไปได้ได้พี่น้อง
โอ้บี้ซบผูกคักกระเทลานก็ได้
เข้าใกล้ไปได้
เข้า
ชาวนุกก็แต่งเขาให้กินพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้องซื้อลาบมาสู่ให้กินก่อนกลับพี่น้องกับอ้าย กับแม่ มามา กินข้าวกินข้าว
เพิ่นซื้อลาบ อันนี้ลาบป้ามคืนนี่บ่อันนั้นลาบสิ้นเด้อพี่น้อง
สุขโศกแห้งๆเด้อเดินทางปลอดภัยเมื่อก่อนฮะ
เออเมื่อน้ำรังเด้อ
เออผู้อยู่ก็ให้มีโชคเออผู้อยู่ก็มีไฟผู้ไปก็ให้มีโชค
เบิ่ง
มีโชค
ร้านก็ได้พี่น้อง ปูเป้จอมป่วนเอ้ยอุ้มก็ไปได้ อู้นั่งเล่นขี้ดินเลยนะปูเป้กินยังนะเอาเข้าปากให้ได้ฮะ เอาเข้าปากเลยปะจักฮะ
ไป งัด ไป
เออนั่นเห็นบ่ อย่าเข้าปากเด้อ ต้องเพิ่นไปได้พี่น้อง เอ้ยเพิ่น ปูเป้เอ้ยจำปวนแม่เจ๊ก็กวด ขี้ยุบขี้เหงื่อให้ ให้เขากับบักลายเติบพี่น้อง บ่แพนก็ ยังไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มยังอันนั้นเด้อพี่น้อง ปัดลมเพิ่นบ่พอเพิ่นก็เลยไปซื้อปัดลมตืม ที่เหลือก็ให้บ่แพนเฮ็ดกับอ้ายสาวนุกต่อ โอนก็คิดฮอดน้องลุงแล้วอยากเมื่อแหละพี่น้อง เอ้ย
ป้ามาป้าแหละขอบใจป้าไว้ขอบใจเด้อ
ไปไปอยู่เซโนไป ไปเซโนไป
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่แม่ว่ะ
ไปเซโนไป
บ่ไป
ไปเซโนไป
น้องยอบ่ไป
ไปเซโน
บ่ไป
ไป ไป
บ่ไป
ไปเซโน
ไปเซโนไปลูกไปบื้นบื้นไป
ไปไปอยู่เซโนไป
บ่ไป เพื่อนบ่ไปเด้ป้าเมื่อป้าเลย
เมื่อไรเด้อ
ไปเด้อเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยเด้อ
เอาขอบมกขอบใจเด้อข้าวน้ำซ้ำปลาเอาให้
โอ้ยเป็นยัง
เมื่อไรพี่น้องเอ้ย เต็มรถเมื่อ
กลับก่อนได้ไป ไม่เท่ากลับตามหลังบ่
เออสิกลับไปตำหลัง ไปก่อน
แน่มึงเนี่ยนี่คือยังตาบวมๆอยู่เนาะ เราแฟนมาพอดีสิเมื่อไรได้
สบายดี
รถยังรถใช้รถโดยสารมาวะ
สามโล
ฮะ
สามโลหกสิบพันหัวเปล่า
หกสิบก็จำเป็นแล้วบ่มีรถแก่
แล้วว่าเที่ยงว่าคุณแล้วรอบบ่ายโมงแล้วรถรถโดยสารมา
อืม
เมื่อโลถอยกันแล้วเอาว่าเลยหกสิบพัน
ที่เรือก็เฮ็ดเองเด้อบัดนี้เด้อ
แพงไหนสามโล
<laughs> ผู้แหละ บัด
ถ้าบ่มีคนนะมีแต่ไม้สามแผ่นซื้อ
อีกจักสองอาทิตย์ผู้แหละจังสิมาอีกพี่น้องฟังเบิ่งสถานการณ์ก่อน
สองร้อย
ตรงนี้ตรงนี้ขอบ ขอบผมว่าขอบใจอะไร
เดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งเด้อขอบคุณขอบใจหลายมาซอยน้องซอยนี่
คือว่า สำเนียงโอเคแล้วสำเนียงอะไร
บ่ได้มาซอยกับเบิ่งเอานะจ๊ะ
ใส่ไปโลดครับบ้านน่ะคอยสิแก้หนอกบ่แพงกับมันบ่ได้
นั่นแหละ
มารอบหน้า
มาแล้วบ่รอมาแล้วเขามาส่งฮอดแล้ว
เดินทาง เดินทางปลอดภัย
เปิดเสียออกเลย เดินทางเดินทางอ่ะ
<laughs> เมื่อเลยเด้อปูเป้เอ้ยไปเมื่อเซโนไปวงเราอีกรอบก่อน ไปไปเซโนไป
บ่ไปเลย
ไปไปเซโนฮะ โอ้โน
No.
เปล่า
โอ้
โนอีก
โอ้ย
โนอีก
No บ่ลูก
โอ้เว่าภาษาอังกฤษอีก
บ่ไป
เออ
โนว่าสั้น
ไปเซโนไปบ่ไป
ไปไปเซโนไป
เหี่ยบ่แล้วเหี่ยบ่แล้ว
ไปเซโนไป
มันเหี่ยมันเหี่ยเบิ่ง
โนว่าสั้น ป้าต้องมีโนอีก
โนภาษาอังกฤษอีกเลย อย่างบ่แพ้
ไปไปไปเมื่อเมื่อวันนี้
โชคดีเด้อ
เมื่อป้าแล้ว
รอบสองแรงสองลูกตัดไป
มาหลายมือแล้วบ่
โอ้ย ไปไล่มักไหม้ได้ <laughs> เชโน่เด้อบาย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 ปูเป้ปูเป้บาย
บายบ๊ายบาย
อยู่ของ
หลานกับพี่น้องเอ้ยไม่ได้ให้จับ เมื่อเชโน่ไปโน่ว่าสั่น ไปแล้วเมื่อหาน้องลุงเลยพี่น้องพี่น้องลูกสาว แวะเช้าน้องพาแซบแน่ เนี่ยเช้าน้องพาแซบ น้อม เมื่อเลยได้ มาสั่งลา
สบายดีพี่น้อง
ยัง มาลาสาวนอมก่อน เฮ็ดอันอยู่ให้เพิ่นเฮ็ดบาวตูนมาเด้อ้ายเพิ่นมาซอยแล้วมาอยู่หลายมื้อแล้วคิดฮอดลูกคิดฮอดเฮือนคิดฮอดซ่าน
เออตะเฮือน
เออป้าเฮือนได้เป็นห่วงได้ เบิ่งหน่อไม้ถุงเราเต็มอยู่พี่น้อง เพิ่นสิเมื่อมื้ออื่นเพิ่นเว้า เพิ่นสิเมื่อน้ำล้างมื้ออื่น
สบายดี แม่พี่น้องเออจะสิกลับแล้ว
เมื่อได้
กลับตอนเที่ยงเลยเนาะ
ยังได้ขาย อืม เที่ยงแล้วบ่นี่
โอ้ได้หลายแนวขนาดเมื่อ
อืมได้เข้าเพิ่นเอาข้าวให้
มาอื้อไปได้บ่
แม่บ่แพ้นเอาให้บ่แล้วมันเต็มแล้วพู <laughs> เอามีของใส่แล้ว
เที่ยง
พักพักอันปังกับหมักเพชรหมักเขือเต็มกระตาเลย
เอา ซายามไปมันสิคอยได้รถใหญ่ใส่ดอก
เออนั่นแหละ
เออแม่
จักน้อยพุ่นละ จักปีสองปีสามปีพุ่นละ
เดือนหนึ่งเลขเก็บโตว่าบ่ได้
เออ เออ จังสีอันได้รถใหญ่คือหมู่
ลูกใหญ่ซะก่อนจังเอา เดือนจึงเลขเจ็ดโตว้าวหน่อย
<laughs>
เออครบโต หกโตมันมาว่าบ่ได้ได้สี่โตก็ยังเหลือตายได้จะ สามสี่ห้าสิบ
เอาเมื่อก็เด้อแม่เด้อ
เออ
ป้าป้าบัดนี้
ฝนตกค่ำจังหน่อยเชื่อเมื่อ
นั่นแหละยันฝนตกหำอยู่คึมเลยพี่น้องพู เขาว่าอันว่าแต่เช้าก็ยังสวยเฉย ฝนสิบ่ตกหำน้ำทางบ่พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มมาล่ะ บ้านใหญ่และบ้านสาวน้อมพาแซ่บบ่าวแพน เดมามองเพื่อนนั่นอ้นเคยเศร้าเลยพี่น้องในโคกนี่แหละ เดเฮือนที่อ้นเคยเศร้าให้สาวนุกบ่าวแพนอยู่แล้วพี่น้อง หลังใหญ่เติบ พอเศร้าได้หกแสนรายเดือนเฮือนหลังบักใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ว่างบ่มีคนเช่าแล้ว พากันเฝ้าเมื่อพี่น้องย่านฝนตกห่ำเด้อพี่น้อง กันหน้าขับรถ ใช้กันนอกเดียว กันนอกอันเดียวพี่น้อง มีกันกันนอกอยู่อันเดียวน้องลุงเดี๋ยวตอนแรกสิได้ไปอันอัน รับเพิ่น เพิ่นสิยังบ่ฮู้ดอกแม่สิเมื่อ ถ้างานกัน ให้เพิ่นซื้ออุปกรณ์อิหยังให้มันครบก่อนแล้วจังมาใหม่เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขาด เครื่องเพิ่นขาดแล้วเพราะว่าคันได้มุงตัวนั้นไปน่ะก็เบาตูนอ้ายของ สาวนุกน่ะก็มุงได้อยู่ยังอยู่น้อยเดียวหั่นแหละยังเท่าแต่อัน โซนน้อยหนึ่งหั่นขาดแป้นลมยังบ่พอเด้ซะ ปัดปัดลมหั่นนะปัดลม มันบ่พอเบาแพนหักก็ไปซื้อมื้อเช้านี้มาใส่ให้เขาประสานต่อเลย คันรอบหน้าก็ให้เพิ่น ได้ซื้ออันของเครื่องของเฮือนเพิ่นครบแล้วจังมาใหม่อีกรอบหนึ่งแหละพี่น้องโอนกสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเตรียมเดินทางจากขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงเลยจ้าบ๊ายบาย